ครับผมระบบน้ำของเรานะครับผมนะสวนผักหวานป่านะครับเพชรบูรณ์นะฮะ สวนเกษตรอินทรีย์บ้านไร่เพชรบูรณ์นะครับผมตอนนี้เราก็รดน้ำด้วยระบบสปริงเกอร์นะครับผมใช้น้ำจากน้ำสระนะครับผมนะน้ำสระน้ำบ่อนั่นเองนะครับผมนะและใช้โซลาร์เซลล์นะครับจะเห็นว่ารดได้เฉพาะกลางวันนะครับผมตอนนี้ก็นี่ฮะ เปิดทีละ 9 หัวนะครับผมเปิดทีละ 9 หัวนั่นเองนะครับผมนะหัวละครึ่งนิ้วทั้งหมดนะครับผมนะเพราะว่าท่อนี่ไหมครับท่อย่อยเรานะครับผมนี่ฮะ2 นิ้วแยกเป็น 1 นิ้วนะครับผมนะ ลดนิ้วละ 3 หัวครับนี่เห็นไหมฮะก็ข้อดีของเขานะครับผมนะก็มีนะครับผมนะมีเยอะนะฮะ จะเห็นว่าทำไม ไม่ว่าจะแปลงเล็กแปลงใหญ่ของผมจะใช้เป็นระบบสปริงเกอร์หมดนะครับเพราะอนาคตแปลงนี้ก็จะทำกิ่งตอนนั่นเองนะครับผมนะการทำกิ่งตอนนะครับผมทำได้ทั้งปีก็ต่อเมื่อ เวลาเราตอนกิ่งเสร็จปุ๊บนะครับผมนะน้ำมาลดที่กิ่งนะครับผมแล้วเขาก็จะไหลลงมาใส่ตุ้มตอนเราทำให้รักษาความชื้นที่ตุ้มตอนได้นะครับผม เพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมสวนผมถึงมีกิ่งตอนส่งทั้งปีมีทุกฤดูกาลนะครับผมและรากดีตลอดรากสวยตลอดระบบน้ำสำคัญนะครับผมนะ